สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนครับ พ้อกันอีกแล้วครับมื้อนี้กับสวนเกษตรมั่งคั่งนะครับเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แหน่เด้อครับเด้อ มื้อนี้สิพามาเลี้ยงแพะครับ นี่ครับ หลังจากบ่ได้ปล่อยหลายมื้อนะครับเนาะบ่ได้ปล่อยลงแปลงหลายมื้อแล้ว มื้อนี้ก็เลยมีโอกาสปล่อยเพิ่นเพราะว่าก็ค่ำแน่ล่ะครับ ว่าดินก็แห้งแน่นะครับเนาะ ฝนบ่ตกก็เลยปล่อยครับ ปล่อยเพิ่นกินหญ้าครับ หากินแบบบุฟเฟ่ต์ครับบ่ซีเรียสกับต้นทุนครับเลี้ยงแพะ คือกันครับกับงัวสำหรับอยู่นี่ก็กินหญ้าเป็นหลักนะครับเนาะกฐินก็ดุคิดพ้อจั่งไปเอามาให้ครับ ครับ แพะสิบกว่าตัวครับบ่หลายครับ พอแต่ว่ามีนำเพิ่นเนาะครับเนาะเนี่ยครับ เป็นบอ บอแองโกเนาะครับเนาะผสมพื้นเมืองนำพอสุดท้ายเป็นพื้นเมืองครับ เริ่มจากสามแม่ครับสามแม่ซื้อมาสองหมื่นเอ็ดแม่ละเจ็ดพันครับนี่ครับเป็นบอแองโกครับแม่สามแม่แรกบัดนี้ก็เลยไปซื้อพ่อพื้นเมืองมาทับนะครับเนาะก็เลยสิกลายลูกที่ออกมาก็สิเป็นบอแองโกพื้นเมืองนี่นะครับพาเพิ่นมากินหญ้าครับมื้อนี้บ่ได้เกี่ยวให้ครับยากค่ำๆครับประมาณห้าโมงแลงนะครับเนาะมาเลี้ยงแพะกันครับบ่ง้อตลาดครับอยู่นี่บ่สนใจครับว่าถูกว่าแพงเลี้ยงไปนี่ล่ะครับ นี่ครับ เป็นหยังคือว่าจั่งซั้นบ่กะเลี้ยงเองชำแหละเองเนาะครับเนาะลางคนอาจสิดราม่าและบางคนอาจสิว่าโหดร้ายแต่ว่ามันก็เป็นสัจธรรมของเกษตรครับ เป็นสัจธรรมของเกษตรกรทุกคน ถ้าเฮาสิไปพึ่งแต่พ่อค้าคนกลางที่เพิ่นมาจับหลายเนาะครับเนาะมันก็ลำบากเจ้าของครับ หลายคนบ่นเลี้ยงนั่นก็ราคาบ่ดีเลี้ยงนี่ก็ราคาบ่ดีนะครับนะแพะก็มาแต่กี้ก็ร้อยกว่าบาทนะครับเนาะแต่เริ่มใหม่ๆพากันเริ่มใหม่ๆเห็นเฮ็ดก็เฮ็ดตามกระแสนะครับนะการเฮ็ดเกษตรนะครับอย่าเฮ็ดอย่าทำไร่ให้ทำสวนเนาะครับเนาะ บ่แม่นว่าให้ไปเฮ็ดไร่ใส่นาเด้ครับ ให้บ่ให้เฮ็ดไร่บ่แม่นครับ แต่ให้ทำสวนก็บ่แม่นนะครับนะ บ่ให้เฮ็ดตามกระแสนะครับบ่ให้ไล่ตามก้นเขาตามตูดเขาถ้าไล่ถ้าเฮ็ดไล่ตามเขา เฮาก็จบแล้วครับซื้อมาก็บ่มีหม้องไป ซื้อมาแล้วก็ขายออกบ่ได้ตอนซื้อมาก็ราคาแพงบาดเฮาสิขายแท้ๆก็ ราคาตกเผลอๆขายบ่ได้จ้อยเนาะครับเนาะ นี่คือการทำไร่ครับ ให้ทำสวนครับ เขาพาเลี้ยงพืช เขาพาพืชเขาพาปลูกพืชกระแสนะครับเนาะ เฮาก็ปลูกแนวอื่น ปลูกที่คนกินซุมื้อ นะครับเนาะ ผักหญ้าเฮาเขากินซุมื้อก็เบิดไปนำทุกมื้อ กินมื้อหนึ่งสามคาบครับคนกิน บ่มีหยังสิขายบ่ได้ครับพืชผลทางการเกษตรเนาะครับเนาะ ผลผลิตทางการเกษตรนี่บ่มีหยังสิขายบ่ได้ครับ แต่ว่าเฮาก็ใจเย็นแหน่จักหน่อยนะครับเนาะ เฮ็ดแนวใดที่คนกิน ขายได้เบิดครับ ที่ผมลองมาแล้วนะครับเนาะ แพะคือกันครับนี่ เป็นหยังผมคือเลี้ยง ผมบ่ได้เลี้ยงตามกระแสเด้อครับพี่น้องผมบ่ได้เห็นว่าเขาเลี้ยงแล้วได้กำไรดีจังซั่นจังซี่เด้อ จุดเริ่มต้นของการเลี้ยงแพะของผม ก็คือ ผมกิน แล้ว ผมเคยกินเนาะครับเนาะ กินแล้วมันแซ่บ เนื้อมันหอม ผมก็เลย เอามาเลี้ยงไว้เพื่อสิกินเอง นะครับเนาะ นี่คือประเด็นหลักนะครับ ปัจจัยสำคัญเลยแหละนี่ปัจจัยหลักเลยที่ผมเลี้ยงบ่ได้เลี้ยงตามกระแสครับแต่ว่าผมสิเลี้ยงให้มันยั่งยืน นะครับเนาะ แพะเป็นสัตว์เคี้ยวเอื้องขนาดเล็ก ที่มีเนื้อหอมแซ่บ เฮ็ดกับข้าวนี่เว้าง่ายๆก็คือ ทดแทนงัวได้ครับ แม่นครับนี่มันทดแทนงัวได้ อยากถ้าภาคอีสานเฮาก็ส่วนหลายก็สิเป็นลาบซอยก็เฮ็ดได้คือกันครับ ถ้าอยากเป็นประเภทอาหารป่าอยากเป็นผัดเผ็ด ก็แซ่บครับ ผัดเบิดหนังแซ่บครับผมยอมผมรับประกันเลยว่าแซ่บ เนาะครับเนาะ ถ้าเฮาเลี้ยงงัวบัดนี้ อยาก ก็เชือดเองกินเองก็บ่ได้เนาะครับเนาะมันตัวใหญ่ มันก็ต้องเอิ้นหมู่เอิ้นพวกหลาย เทิงความเชื่อบ้านเฮา ก็ยังมีลักษณะว่าบ่ให้เฮ็ดงัวเจ้าของเนาะครับเนาะ งัวเจ้าของบ่ให้เชือดเองฆ่าเอง นอกจากเป็นงานศพจั่งซี้เนาะครับเนาะ แถวบ้านผม ผมบ่ฮู้ว่าทางอื่นสิเป็นจั่งซี้บ่นะครับเนาะ แต่ว่าส่วนหลายเพิ่นก็บ่ฆ่างัวเจ้าของนะครับเดี๋ยวนี้ บ้านแพะ เปรียบเทียบกับแพะนะครับเนาะ ตัวละพันกว่าบาทนี่ ผมก็เฮ็ดกินเองประจำเนาะครับนะ เฮ็ดกินครับ อยากยามใดก็เอิ้นหมู่เทื่อละคนสองคนมา มาปันกันเมือกิน ผู้ละสามร้อยสี่ร้อย ผู้ละสี่ห้าร้อย ตัวหนึ่งก็เบิดแล้วครับ แพะตัวละสองพันก็เอิ้นหมู่มาสามคน เจ้าของเอากองหนึ่งก็เบิดแล้วครับ คนละห้าร้อย มันก็ง่ายกว่ากันนะครับเนาะ คิดอยากยามใดก็ได้กิน นี่เนาะครับเนาะ อย่าสู่เลี้ยงตามกระแสนะครับเด้อ อิหยังคือกัน ฝากไว้ให้คิดครับ อย่าเลี้ยงตามกระแส ให้เลี้ยงแบบยั่งยืนเนาะครับเนาะ หมู เห็ด เป็ด ไก่ แม่นเบิดครับ บ่แม่นราคาแพงแล้วแห่กันไปซื้อมาเลี้ยง บัดราคาถูกมันจะขายก็ขายบ่ได้นะครับ ก็ขายพากันขายออกเบิด เลี้ยงโลดครับ เลี้ยงไว้ เลี้ยงไว้จนพุ้นละ เลี้ยงไปเรื่อยๆครับ ถูกก็เลี้ยง แพงก็เลี้ยงเนาะครับเนาะ ครับ แพะกับงัวเลี้ยงใส่กันเลยครับนี่ ครับ อ่า คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับเนาะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้แหน่เด้อครับเด้อ สวัสดีครับ